ทำไมจอวิดีโอมันเล็กจังวะ เอ๊ะตั้งค่าอะไรไว้เด้มันถึงเล็กขนาดเนี้ย ค่าหมาที่ไหนก็จะเล็งได้วะเนี่ย ถ้ามันใหญ่ๆก็จะมองเห็นอยู่นะ มันเล็กว่ะ <laughs> เดินตามกันเข้าไป มันไม่เข้าเลยผ่อนคันเลยดิผ่อนเลยก็หมุน ไม่ได้เลย
กูไม่อยากมี
เฮ้ยวันนี้มันเป็นอะไรไหม มันหมานจริงว่าเหยื่อ อ๋อเหรอเข้าใจมาอยู่หน้าสะพานซะด้วยนะมึง มาก็เดินมาตรงนี้สิ โอ้เบรกออกมา โอ้ จะตายจะตาย <laughs> ยืน แทบยืนเหมือนยายเลย
ไปไหนละจ๊ะ ไปอีกแล้วหรือ
นี่คันนี้เดี๋ยวยกขึ้นมาแล้วถ่ายกันหรือ กูถือกล้องยังเมื่อยแล้วเลยฮะ ตานะเมื่อยมือ หรือตั้งไฟล์มือไอ้กล้องวิดีโอเล็กแน่เลยเนี่ยใช่ไหม
ไม่ได้ตั้งติ้งไป
เออทำไมมันเล็กจังวะ เดี๋ยวสิวะเมื่อยมือแล้วฮะ ว้า ให้มันอยู่แถวๆเนี้ยตอนนี้ไม่มีต่อ
อย่าไปเลยมานี่เถอะ
ไปอีกแล้ว
มานี่แล้ว
โอ้คุณนางละเมื่อยละ จับข้างบนดิเดี๋ยวไม่เมื่อยเออ ใช้สับมือเอาอะ ถึงจับตรงร่องมึงงัดเมื่อยมือตายห่า
จับไม่ถนัด
อ่ะมันก็ยังไม่เท่าไหร่ก็พอเมื่อยไปแล้วกัน น้องก็ โอ้โหงอเลยเป็นยายเลยมึง ดึงเข้ามานี่
อุ้ยจะมุดไปไหนละจ๊ะ
เฮ้ยใหญ่เหมือนกันเว้ยตัวนี้ พอๆกันเลยนะมาทั้งฝูง
อย่ามุด
โอ้โหใหญ่กว่ากูอีก
โอ้ย
โอ้โหอันนี้ เฮ้ย เฮ้ยอย่าให้ออกมาเฮ้ยล้างล้างไว้ กลับมากลับมา พอพอพอ โอ้